ทางลงอยู่ไหนอะ
บ้านนี้ไม่ต้องรีบ้านนี้ปล่อยดีคายไปเลยผมว่าแจ่มกว่า
ไม่ของมันต้องอยู่นี่แหละระเบิดลงไปหาเลย
ข้างล่างมันไม่มีประตูไม่มีอะไรนะมันเป็นชั้นทึบหมดเลยแล้วมันเอาวิวซ่อนไว้ข้างบนด้วย
แสดงว่าของอยู่ข้างล่างไม่งั้นไม่ออกหรอก
เราไม่ปล่อยมันดีคายดีกว่าประหยัดของเอาของไปเรียนบ้านอื่นดีกว่าบ้านนี้มันไม่ต้องลงแรงแล้ว
มารับหน่อยพี่
ปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวก็พัง หรือว่าเราจะเอาวิววางไว้ข้างเราแบบไม่ต้องให้บิวเชื่อมอ่ะมันน่าจะแตกไวกว่าไหมผมว่า
เออมันก็ย่อยอยู่
ก็ได้ไงเอาวิววางไว้ข้างไม่ต้องเอาวิวไว้ข้างบนอ่ะ เนี่ยก็ถอนบ้านนี้เสร็จแล้วเอาบิวออกเลยมามาใครจะมาฮะผมจะถอนบ้านนี้ละ
ดักด้วย
ผมมีซีโฟในใครเอาซีโฟมาในกล่องเมื่อกี้เสียใจดิ มาเด็ดเลย อือ อืมเป็นไงล่ะโดนเขายิงคืนเอาบ้านก็เครียดหัวร้อนมาช้าเอาลูกบ้องเขาไปตั้งเยอะเขาไม่พูดสักคำ เคยเอ้ย ขายกล่องกันหน่อยเป็นอ่าไมโคร ยู เอส บี พี่ ถอนถอน ดีครับสราวุธสวัสดีครับผม
กี่ชั้นอ่ะ
สี่พี่
ขอบคุณดาวด้วยนะครับวีรพงษ์เผือกนอกเมื่อกี้กดดาวมาตั้งห้าสิบดาว ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ไม่มีใครช่วยผมเลยเหรอ
ไปว่าไป
มีของให้ ขอบคุณครับแล้วพี่พงษ์สวัสดีครับรูปหล่อ เอารู้บ้างเปล่า
มีแล้วมีแล้ว
มาจัดเลยบางตัวบางปุริเย่ อ่า ขอบคุณด้วยครับแล้วพี่พงษ์ห้าสิบดาวคุณวีรพงษ์ห้าสิบดาวโอ้น่ารักมากคนชื่อพงพงษ์นี่เขาน่ารักให้จริงๆเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับบ้านนี้ใช่บ้านที่ยิงฮอไหมไม่ไม่ ไม่น่าใช่ พี่ สวัสดีนันทิพัฒน์ครับผมคุณธวัชชัยสวัสดีครับ คุณระเบิดหาอะไรอ่ะ รุ่นนี้เขาขุดหลอนกาวเลยนะผมจะบอกให้ พี่นนท์ก็เรทบ้านเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
มาบ้องมา
พี่อยู่ไหนอะ
นี่ไง กระเป๋าย่อง
พุทซี่ไม่เอาคืนเหรอพุทซี่คนไทยครับเขาบอกว่าอย่าเรทบ้านผมเมื่อเช้าผมเลยไม่เอา เขาพูดดีไงเขาพูดว่าอย่าเรทบ้านผมพี่ก็คือเขาให้เกียรติเราเราก็ต้องให้เกียรติเขาฮะนักรบย่อมให้เกียรติกัน เออ เอ้บางตัวยิงไม่โดนยิงแล้วรำหยี อย่ารำสิ คุณว่าเขาอินดี้มาคนเนี้ย เดือนนี้ไม่ได้ส่งดาวไม่เป็นไรครับผมสวัสดีครับมาดูได้ตลอดเลยเรา
มีคนออกมาจากบ้านยืนมองเราด้วย
ไม่แตกอะฐานเนี่ยเลยนิดเดียวเองไม่ไม่ต้องยิงหรอกยิงใส่ฐานนู้นเดี๋ยวก็กระทบแตก หมดแล้ว
พี่เบิร์ด
รวยเกิน เนี่ย ท่านผู้นำเขาไปเดทใครอีกนะ อันนี้แปดร้อยเลยนี่ร้อยสี่สิบ นี่เจ็ดร้อย เหลือแปดพี่เดี๋ยวยิงใส่ฐานนู้นยิงใส่ฐานนู้นแหละยิงใส่ฐานนู้นจากฝั่งนี้เดี๋ยวก็กระทบฝั่งนี้แตก เหลือแปดอ้าวทำไมไม่กระทบมันเลย ปะโถ นี่ก็อ้าว เฮ้ย ฮะ
ไม่มีอะไรเลย
นอกจากเงินแล้วเธอจะชอบไหมนะ
แฮ่
เดี๋ยวเราไปพังลงมากันที่ยังไม่หมดเลย อือเฮ้ยเอ้ยมีปืนตกมาว่ะ เอล อาร์ ว่ะ ขอทอน
ต้องมี เอ็ม ทู ดิ
โอ้มีมีมีของมีของมีของเออเออเครียดไอเด็กบัมเครียด
มีศพมันด้วย
อุ้ย เอ็ม สอง เอ็ม สอง ขอเยอะป่ะขอดูหน่อยดิ เซต
ไม่มีแต่เหล็กพี่
อุ้ยลูกบ้องสิบสี่ลูก เอ็ม สอง อ่ะกูได้ลูกบ้องคืนแล้วไอ้เช้ากูทำตกไปแต่ซีโฟมเอาไปทิ้งเก็บไว้กระเทยดิฮะ มันเครียดแล้วมันเครียดแล้วมันเครียดแล้วได้ เอ็ม สอง ก็บอกนึงนี่ กล่องเมื่อกี้มี เอ็ม สอง อยู่กระบอกนึง
พี่ได้จากศพมันมา ก็บอก
แม่
บ้านหน้าของใครอ่ะ
ของมันเหมือนกันนั่นแหละ
ของมันเหมือนกันปะ มาเดี๋ยวผมเก็บของกลับบ้านก่อนเอาไว้ใช้ ไหนฮอล่ะฮอเมื่อกี้ผมขี่ฮอมาไม่ใช่เหรอวะ ผม ที พี มาดีกว่า โรลี่ผมขอยืมฮอหน่อย
ผมโฮมนะพี่โยนมาพี่โยนมาโยนมาโยนมาผมโฮมได้
ใช่เหรอ
ไป เอาเหล็กไป
ไม่ได้พี่ตรงตรงนี้ตรงนี้โฮมได้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้พี่มายืนตรงนี้
อ่ะตอนนี้โฮมได้ ได้โฮมด้วยพี่นนท์พี่รอพี่พี่นนท์รอพี่ผมไปโฮมกลับบ้านไปเก็บของ
อ้าวทำไมผมกลับไวจังวะ
โหเรา วี ไอ พี อะไร
<laughs> ผมได้เหล็กมาห้าหมื่นพี่
ที่ผมมีอีกห้าหมื่น
มันคงจะเครียดอะเนาะ มันต้องเครียดเลย คือของตกอะไม่เสียดายนะแต่บ้านอะบ้านเสียทั้งหลังอะมันเสียดายมากเลยนะบ้านอะเพราะว่าบ้านเป็นอะไรที่แบบ ขึ้นมันใช้เวลาไง
หลังนั้นเจออะไรวะพี่นนท์ที่พี่นนท์เห็นไอ้เนี่ย
มันเครียดจัดเลยนะจริง สวัสดีคุณดูใหม่ครับคุณแชร์คุณไอรีนธีรพงษ์นุ้ยสุข follow ใหม่สวัสดีครับผมสวัสดีจอมยุทธพูดด้วยฮะ สุดจัดเลย ไอแหนมบอกว่าพายุเข้าครับอืม พี่ไอแหนมบอกว่าพายุเข้าไม่กล้าเล่นครับผม เพื่อมันหลอกเราหรือเปล่าวะไอคนชื่อเหนมเนี่ย
ตอนเย็นยัง ตอนเย็นเรายังชวนผมไปทดสอบเซิร์ฟ จี ที เอ อะไรของแม่งเลยหมดเลยพี่นนท์
อ่า มันเจอแน่ไม่กล้าเล่นแต่ on Discord มันเจอแน่
แหนมงานเข้าแหนมงานเข้าแหนมแหนมงานเข้า
ผมไปช่วยท่านโรนินบึ้มก่อนเมื่อกี้ นี่พี่อะใครอะพี่นนท์เหรอ
พี่นนท์เอาลูกบ้องเพิ่มมาพี่
ติดผมติดเลทแต่ผมก็อย่าให้
ผมขยับให้ขยับนั่งจากที่เดิมห่างนิดเดียวก็พี่
ดูสัตว์เรา
ติดอยู่นะ
ตอนที่ผมยืนเมื่อกี้ไม่ติดอะพี่
พี่วิ่งกลับมาจนจะบ้านนี้ยังติดอยู่เลย
เมื่อกี้ยืนขยับนิดเดียวเองนะไม่ติดพี่
แนวพี่บักแล้ว
โหลนเตงอีกแล้วเนี่ย
วิ่งกลับมาจนบ้านที่เราแทงหลังคายังติดอยู่เลย
จังหวะสวยจริงบินมาได้บ้านทางหลังเป็นผมก็เครียดอู้เครียดเนาะถ้าเป็นผมแบบเป็นผมเป็นคนเสียบ้านอ่ะคือบ้านอ่ะมันใช้เวลาทำนานครับผมเข้าใจคนทำบ้านจะเหนื่อยและเครียดมาก ฉะนั้นถ้าเราเสียบ้านทางหลังเราทำมาตั้งแต่เช้าเนี่ยโอ้โหหัวร้อนจัดๆเลยแหละ คือเหมือนกับเวลาทั้งวันที่เราทำมาทั้งวันอ่ะมันสูญเปล่าเลยฮะ
ดีได้แล้ว